ไอ้หมูผู้ชายเมาเหล้านะมึงคือหมามึงว่าแต่กี่ว่าหมอเพลงไอ้กูคนเดียวมันกินพอหมูนี่ถ้ามึงไม่ร่วมกู โอ้ไอ้คนนี้ มันแม่นหมดทุกคนพอใหญ่นี่เลย
แต่ว่า เงาะไม่ได้ดอกวันนี้เพราะว่าเงาะพุทโธจริงๆตั้งแต่มาถึงยังไม่ได้จะกรึบเลย สงสัยผู้ช่วยที่ลืมว่ะ ผู้ช่วยฉลาดจะลืมดอกว่าหมอเพลงเขากินเหล้า
จาก
แกได้จะกรึบยัง
ที่ไหนมาแต่ไหนล่ะ
เดี๋ยวฉันประกาศให้ประกาศผู้ช่วยฉลาดอยู่ที่ไหนถ้าอยากให้เล่นแถมนานๆไปซื้อเหล้าหงทองมาหนึ่งกลมแล้วก็กาแฟสองกระป๋อง
เฮ้ย ไอ้มึงก็เลยไปประกาศเอาจินว่าอายเขาดื้อ
โอ้ไม่ต้องเอามาดอก
เอามาเร็วๆครับ นี่จะถวายพ่อมึง
ก็เช่นแต่กินเหล้ามากก็คือมัวคือเมาเพราะว่าไอ้บัดเวลาเมาเหล้าละนามึนคือหมามึนคือหมาแต่ว่าพ่อที่แกมา
นี่ไง
แกไม่เลวคือมึง
ใครเรา
ว่าเจอลูกศิษย์โชคชัยลองบอกไป ทุกอย่างนะไอ้เรื่องเราเรื่องสุราเดี๋ยวนี้แกห่างหรือยังโน ไม่คิดอย่างข้าวอย่างมูลพี่บัตรนี่ตอนไม่เมาก็สกูลไอ้อย่างเหมาะเดี๋ยวนี้ละเมาลงไปนอนกลหมากันแล้วหรือยัง มึง
มันยังมาว่าเดี๋ยวนี้ละเมาไปนอนปนหมาเนอกะเลวหรือยังมึง
ละหรือยัง
วันนั้นไม่ใช่ว่าพี่เนี่ยนะไปนอนปนหมาดอกมาฟังจะบอกให้รู้ถึงก็นาคิถามกันให้มันควรเนาะอีหมูอ้วนคือยังหมู
ทำไม
เอ้ยเดนเนยังหมูปันกินเขาปนแกงธรรมเนียมแรงไม่ปนกาไม่ใช่ว่าพี่ไปเมาปนหมาดอกหมามานอนปนกู หมาน่ะไม่รู้เรื่องกูนอนกอดมันตรงนี้
โอ้หมาไม่รู้ภาษา
หมาไม่รู้ภาษาจะพูดก็พูดเธอไปเลย
อะไร
นอนกับหมาดีกว่านอนกับเมียดอก
อ้าวทำไมยังพูดอย่างนี้ล่ะ
จริงๆเลยนอนกับ
มันดีกว่ายังไง
เมาเราไปนี่ไปนอนอยู่ตรงไหนนี่มาตามเมียนตามรักษาให้ แม่ตื่นขึ้นมาแทบไม่ต้องล้างหน้าแปรงฟันเลยนี่มันเมียนให้เมียนอ้อย มีเศษเนื้อเศษเข่าติดอยู่แถวปากแถวไอ้นี่มันเมียนให้จนไม่มีจังเม็ดนะมึงว่ะตื่นขึ้นมามองไม่ต้องแปรงฟัน แล้วเมียมันเคยทำให้กูอย่างนั้นสักทีไหม
หมาดีกว่าเมีย
ดีกว่า มึงอย่าไปพูดกูพูดเน้น จักมัน
แล้วเผื่อเมียแกมาฟังถึงนี่เนี่ยแกจะชะตาขาดนะพี่บัส
โอ้ยไม่มาฟังไกลปานนั้นดอกเมียขีตนีจะตายรู้จังช่วยบุญใครดอก แต่ขนาดอยู่ใกล้ๆบ้านมันยังไม่เคยไปดูเลย
มี
ปันกินข้าวยังปนแกงทำเนียมแรงไม่ปนกาไม่ใช่ว่าพี่ไปเมาปนหมาดอกหมามานอนปนกูจะเล่ากันก่อนก็ไม่คิดปนเดนนะ เล่ปนนาแก้วหากไม่ค้างมันก็คาถ้าไม่คาเอ้ยก็ขิงอย่าโทษแต่ผู้ชายกินเหล้า อีหมูหม้อเพลงฝ่ายผู้หญิงเห็นเมาคักมาก็เคย
นานๆทีเนาะ
กินนานๆบ่าเยอะวันคืนก่อนนี่งานวันเกิดน้องมึงกูเห็นแต่พากันกินเหล้าอย่าให้พี่เล่าเข้านานเลยขอโทษเธอเด้อขอว่าคักๆจะกลอนเถอะไป
ว่า
เวลาพวกมึงได้เมาเหล้าอย่าให้พี่เล่าเขานานเลยผู้หญิงเมาเหล้าพอเมาหลายๆถ้าไม่นั่งของไม่ทำไมเดินรองก็นั่งรอดสองอย่างเท่านั้น เลว
กลางวันดอกนาพิบัติ
นั่งรอดก็เจอเวอ เด็กหน่อยหมอเอายางยิง อาก็ว่าเถอะ
ไปพูดจาอะไรหยาบคายเป็นหัวหน้าหัวตาเขา
หยาบตรงไหน
แกว่าผู้หญิงนั่งอะไรโลด
ฮิโรด นี่
แกทำไมไม่เรียกรบเรียกหลี
อ้าวฮิโรดก็ว่าฮิโรดแล้วว่ากิเปลรถรอดหลีกรอดเขากี่รู้เรื่องนี้เนาะ เอ้า
มันหยาบตกได้นี่น่ะ
มันกี่หยาบตรงไหน
เล่นกลางวันด้วย
กลางวันก็กี่เป็นไรคำนี่มันไม่เคยหยาบหรอกมันเป็นคำบาลี
บาลีอะไร
อ่ะก็คำบาลีที่พระใช้อยู่ทุกวันนี่แหละดิครับ
พระวัดไหน
วัดน้องอ้อนี่แหละ คำว่าฮีนี่มันเป็นคำบาลีมึงไม่เห็นเวลาเขามีงานศพนี่นิมนต์พระมาก็ยังสวดสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตอสังฆหิโตหิเตหิโตหิเตหิตังอยู่บนไม่เห็นย้ายไปบทหนึ่งยิ่งบทหนึ่งยิ่งคักกว่านี้
ใช่ตอนไหน อะไร
อีตอนจีลงอีกบทหนึ่งอ่ะสวาขาโตวินยูหิ ติว่ะลำไปแต่วางขาโตไปนี่ วินยูหิติถ้าว่ามันอยากคนแก่คนเฒ่าฟังทำไมไม่พากันประท้วงพระทำไมไปประท้วงว่าหลวงพ่อทำไมสวดหยาบไม่มีใครว่ามีแต่เห็นเหมาะสม
เห็นสมยังไง
เพราะแต่ว่าสวาขาโตวินยูหิ ติคนเฒ่าก็สาธุ มีแต่อนุโมทนาเอาทุกคนไป มันไม่เคยหยาบดอก
มันเป็นคำบาลีเนาะ
คำบาลี
โอ้แต่ว่าเองก็ไม่สมควรพูดหรอกคนธรรมดาไม่เคยพูดหรอกคนอุดรขอนแก่นเขาก็ไม่ค่อยพูด
พูด นั่น
แต่ว่าไม่พูดมันหยาบก็ถือว่าเป็นคำหยาบไงมันไม่เป็นคำสมควรพูดแล้วไหนเบิ่งเขาพูดกัน
โว้ยบ่อยาก หมอลำขักกว่าอีก มึงเชื่อกูนี่
หมอลำอะไร
คนธรรมดาก็พูดมึงไปเคยดูแถวจังหวัดจันทร์จังหวัดระยองนี่เขาใช้แทนค่าแทนขับนุ่น
คนไปไหน ทำไมล่ะ
อ้าวคำว่าฮีนี่ใช้แทนค่าแทนขับเลยเหลว
นี่
ลุงจีดมึงจีดต้องคานฮีมา
จริงๆนี่
อ้าว ลุงจีดไปไหนว่าอีนางก็ไปซื้อของฮิไปซื้อของค่ะ ไปซื้ออะไรไปซื้อสบู่ฮิ ซื้อมาทำไมซื้อมาถูฮิ ซื้อมาถูค่ะ
โอ้
เออ
โอ้คนระยองคนจันทร์นี่ต้องมี
เออ
เอามาฉันจะเป็นคนโคราชคนปะไทยแกเป็นคนจันทร์คนระยองเลย
อ้าว
ถ้าฉันเรียกแกแกต้องฮีเลยนี่
เออ
พี่บาส
ฮิ นี่
สวัสดีจ้า
สวัสดีฮิเอ้ยสวัสดี สวัสดีลุงกิตฮิ ก็ต้องอย่างงี้ไง
แกก็สวัสดี
มานี่ มันก็ต้องเรียกชื่อก่อนเหรอวะ
พี่บาส
ฮิ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
คิ้วฮิ
อันนี้อะไร
ตาฮิ
อันนี้อะไร
ปากฮิ
อันนี้อะไร
จมูกฮิ
จมูกเอาไว้ทำไม
ไว้ดมฮิเฮ้ย เอาไว้ดมดอกไม้ฮิ
โอ้
มึงก็ถามอะไรเกิด
แต่เป็นคนโคราชเรามีสงสัย
โอ้
เอาอย่างนั้นพี่บาสเอ้ยแกช่างมาดูถูกผู้หญิง
เออ
มันมาผู้หญิงอย่างพวกเองเมาเหล้าพอเมาหลายๆไม่เดินร่องก็นั่ง
ฮิอด
นั่งตะสินรอสองอย่างเท่านั้นแล้วแต่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายน่ะไม่คือกันดอกนะผู้หญิงอย่างพวกฉันน่ะกินเหล้ากินไล่เลือดไล่ลม
เออ
จะบอกตาคมไส้แล้วไม่ใช่พวกแกกินเหล้าละนานเลอะนานเลินเลอะ
น่ะ มึงอย่าว่าอะไรกูยังหิวอยู่
ไอเรื่องกินเหล้าจะบอกว่ายิ้มละไม่ด่าไม้ป่าไม้ดงไม่เอาสักกงสองกงประจำเดือนก็ไม่เดินเดือนก็ไม่เดินแล้วมันไม่ใช่ไม้ดา
เดี๋ยว ไม่กินสักกงสองกงประจำเดือนไม่เดิน
กินขับประจำเดือน
มึงกินเหล้าครับประจำเดือน
ใช่
กูเจ๊งตำรวจจับมึง
อะไร
เขายิงรณรงค์ว่าเมาไม่ขับ
อ๋อ
เมาไม่ขับดื่มไม่ขับนี่มึงกินเหล้าครับประจำเดือนกูกี่ให้ตำรวจจับมึง
ไม่เลยผู้หญิงกินเหล้าแล้วนั่งยิ้มแย้มแจ่มใสนั่งเป็นที่เป็นบ่อนแต่ผู้ชายยังแก่ละพองามเอี่ยมเมาเรามีแต่ทางอ่อนพอเมาหลายๆตรงไหนก็นอนไอ้หมาก็อ้อมทางข้างทางเอว
ก็จะว่าเมาไม่ขับ ฮ่า
มันช่างหาว่าผู้หญิงเมาเหล้าแล้วนั่งทำของรอดเวลาผู้ชายเมาเราพอทูลหัวอย่าว่าแต่ตัว พวกแกไม่เลวมัวแต่นั่งหลับตายัดหาแต่เราขนาดผู้หญิงก็ทำของรอดมึงยังไม่มีปัญญาจะมาทำไม เลยห่วงหอยเสกเงก
ผู้ขี่
พี่บัสเลย เว้ย
มันยังมาหาว่าขนาดผู้หญิงทำของรอดมันยังไม่มีปัญญาจะลุกมาทำไมเลยแม่แม่นไม่มีปัญญาดอกไอชาติไปทำรอดแต่ตอนคนหลายๆทำไมไม่ได้นะนะแม่หนูพี่เลยชวนหมูนั่งดูเฉยๆพูดกันก็นางสักหน่อยยังไม่ลอยเอ้ยไม่เลียว ว่าร่างจนเมาพนุงไม่ห่วงพี่ไม่ห่วงเอ๋ยไม่หึงแมงมีแมงวันก็ตอมหึงเปิดให้กูยังไม่หิว ให้พี่ยังไม่หิวเด้นะแม่เกมหอมเนื้อไม่ให้ไม้ส่งหน้ามันนะ เละมาอายแหวหอ ถ้าหากได้พึ่งมันก็พาไม่ชนะมันก็เพแรงผู้หญิงอ่อนแอตอกเพียวๆแป๊บเดียวก็พับ
จ้า
ยังหาว่าเราไม่มีปัญญาวานก่อนกินเหล้ามึงก็เมา มาพาตัวลับขอโทษเถอะอีตอนมึงรับเขาชกทับจนเลวมันยังไม่รู้สึกตัว เลยนอนเฉยกรุย
แกก็ดูถูกลูกผู้หญิงแกเนาะเว้ย
มัน ทำไม
แกว่านอนรับไปชกเอาก็ไม่รู้เรื่องก็ไม่ใช่มันไปต่อก็คนตายนี่ยา
มันจะตายยังไงมันยังดิ้นสู่ปืดปืด
ตายใหม่ๆเสร็จเส้นชักเส้นกระตุกมัน
เส้นชักมันนี่ ฮึกี่ชัยนี่วะ ช่างหัวมาเถอะมันยังอุ่นๆอยู่ดอก โอ้ยละพูดเรื่องเราที่
ทำไม
ยิงก็กูหิวอยู่
พอดีเลยแกมาเองก็เลิกพอดี เอาอย่างนั้นพี่บาสเอ้ยพี่บาส
เออ
เพลงโคราชมาเล่นวันนี้ถามข่าวคราวกันนิดหน่อยนี่จะถึงเวลาเลิกแล้วล่ะ
ถามนิดหน่อยก็
นั่นถึงเวลาเลิกแล้วจะเลิกอีกแล้วเหรอเจ้าภาพยังไม่ทันได้นั่งดูเลยก็ไปซื้อนั่นซื้อนี่
เขาบอกว่ามันถึงเวลาเฉยๆแต่ว่าเขาไม่เลิก
ถึงเวลาได้เองไม่เลิกใครจะทำไม
เนาะ
เอาอย่างนั้น10 นิ้วรุ่งจีจะพนมแล้วจะขอบังคม ดอกนาครูเอ้ยเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ยพอเท่าลงคงเอ้
อาชีชา
ยไหวคร
ยะชัยชาไอู
พี่บาส
จ๋า
แกดูหนุ่มคนนี้เดินมานั่งติดเวทีเลยเนาะ นั่งดูใกล้ๆ
มาเล่นงาน
เสียงของเต้านี่
มาเล่นงานก่อนสมัยก่อนเขาเลิกเจงพอเลิกเจงพอพี่เลิกพอดีแกก็ไป หาป่ามาพยายามใส่เฮือยามโลบแกแหละมาพอดี
เออ
พอมาปั๊บแกก็มาเทตบละวันกูเบิด
นี่นะ
พ่อใหญ่นี่เลียว
เออแจ็คชื่อพ่ออะไร
พ่อลืมชื่อพ่อชื่อ
พญายอดพญายอด
พ่อใหญ่ยอด
ยอดโอ้จะจิ้มตรงไหน
คนโคราชเกินนี่คนโคราช
เอาจิ้มตรงไหนก็นี่เลยจิ้มมดยอดนี่เลย
คนหมอเพลงโคราชคือกันเลย
นั่นคนโคราช
ก็ยอดมันน่ะแจ็คจะจิ้มตรงไหน
จิ้มมดยอดยังวะ
จิ้มหมดยอดที่ ครูที่เคยสอนและเนอความรู้ลูกจะขอไหวข้างว่าครูชะเนยไหวข้า
อาชียาอาชาชิชา
ง ทหารเก่ากันกองให้มาใช่ป้องกันกายอุปมาเหมือนยักษ์ไก่ปีกลางกันกากลางกันกาไหวครูเมนูซะก่อนแล้วอย่านำเมยกันเพลิน
ชิ ชะ ชัยชะ ชิชะ ชิชะ ชัยชะ ชิ ชะ
กัน กา อักหมุนคุณไม่อ่านยังใส่ คุณมาจะน้อมเสียนลงวันทากราบคุณพ่อกราบคุณแม่ รุ่งจิตมาเล่นเพลง วันนี้ขอให้ลูกมี ใช่แน่ให้ไอ้หนุ่มอำเภอประทายมันมาก้มคำนับกราบเต่าอีสาว
โอ้
โชคชัย เออเนย
ไอ้มึงก็โชคคักโคตร โชคที่เต็มหนา ให้มาคำนับเดนเนอกราบเต่ามึงอย่าว่าหนุ่มประทายมาคำนับเด้อ
ทำไม
มันนั่งละม้อนละแม้นมีแต่หนุ่มประทายเลย มีแต่คน
อันนี้ก็คือประทายนี่
กับประทายเว้ยมีแต่คนบ้านพี่ดอกหนา
อ้าว
อำเภอเดียวกันก็กูนี่แหละ
นี่
แต่ว่า ถ้าไปเลยไปนี่หน่อยนึงนี่เชิงเสียเปรียบบ้านพี่หน่อยนึง
ทำไม
บ้านพี่ดอนยาวท
บ้านี่เขา
อีกผ่านมาเห็นไหมดอนสั่น
โดนสั่น
สาวๆหนีหมด พอเขามาเห็นเขาก็บ้านดอนสั้นว่าใครเขาหนีหมดแต่อยู่บ้านกูหมดพอมันบ้านดอนยาว ว่าให้หนุ่มมาประทายมานั่งคำนับดอนเนอกราบเต่าดอกว่าอีสาว ดนาครูนาตะปูจะบานเออโชคชัยเนอ
ชัย
ทั้งคุณบิดรและมารดามาช่วยข้า
ชัยชัย
ว่าไปเสมอแล้วก็อย่าคิดเป็นชายนายวันนี้ดอกเนอชายเนง
ชัย
จักชายเนงชายนาย
ชัย ชัย
จะให้กราบเต่ามันก็กระเทิน
ชัยชั ย จ้า
จะกราบเต่ามันก็กระเทินไม่ทำเมินทำมือไม่เคยให้หวยไม่เคยให้เบอร์กี่กราบที่แม่มันทำไม แม่มันทำไมเอก็ว่าให้หมดก็ไม่คิดทำมือนะ เละทำมามือปันหูกชักช่วยชินนะ ไม่คิดช่วยเย็นและช่วยชาวพ่อสุเนศแม่นี่เขตบ้านดอนยาวให้เอ็นอวยมาช่วยฉันนะ ไม่ว่าจะเล่นนะว่าไปทางไหนขอให้ลูกชายมีชัยนั้นพอบ่ายจังหน่อยให้ได้เอาจอบดามเตกกระเทกหลังเต่าอีสาวโชคชัย
เดี๋ยว
เปียกหมดเลย
ไหว้ครูเสร็จแล้ว เดี๋ยวลุงจิตขอทำความเข้าใจกับพี่น้องก่อน ลุงห้วยนี่ตัวกดเองเนาะลุงห้วยนี่
ลุงห้วยลุงห้วย
ห้วย ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันก็มาไม่มาดอกแกเกี่ยวตั้งแต่โทรหาแล้วตอนแรกฉันว่าฉันจะมาไม่ได้เอ้าลุงจิตมานำบอกว่าจะเผาหลานว่ะมาโลดมาโลดมาราคานี่โลดเรื่องรางวัลบ่ต้องห่วงรางวัลบ่ต้องห่วงว่ะ ตั้งแต่เรียนมาจะถึงเวลาเลิกได้20 บาทอยู่เลย
ก็ถูกแล้วไงแกพูดตรงไหน
แกโพสต์ไหนว่ารางวัลไม่ต้องห่วง
เอาก็ถูกของแกแล้วไง
ถูกยังไง
ก็ว่าเพลงไปเลยรางวัลไม่ต้องห่วงเขาไม่มีใครให้ดอกอย่าไปห่วง อย่าไปห่วงเอา
โอ้
ไม่ให้ห่วงเอาว่าไปเลยไม่มีใครให้ดอก
โอ้ไอ้ที่ แกพูดแหมเองห่วงรางวัลนี่คือไม่ต้องห่วงเอา
ไม่ต้องไปห่วงใครไม่มีคนให้ดอกแค่ว่างี้เอาโลด
โอ้ ย
อย่าไปมัวห่วงว่าเลย
เองไม่น่าไปหลงคำพูดของลุง
ลุงห้วย
ห้วยเลย เอาพี่พัดมาแล้ว
มาแล้ว
วัดมาแล้ว
เอาที่นี่เกอยากหาเขา แกจะเอาแนวไหนนั่น
โอ้ไอ้มึงก็พูดหยาบคายเนาะยัดหาวันนี้แม่
ไม่ต้องเอาหรอกพ่อ
แก้วแก้ว
พูดจ๋าหยาบคายคน
บอกเจ้าที่เจ้าทางเขาหน่อย
อุดรเข้ามาตั้งหลายคนมาพูดจ๋าหยาบคายไหมเอายัดหาซะวันนี้นะ โอ้กูก็เลยกีกันอกกันใจสิแตกมันซะดอก ยัดหาวันนี้ไหม
บอกเจ้าที่เจ้าทาง
กี่บอกยังไงเรายังบอกท่านมีหยัง
แก้วแก้ว
กำลังไปเอา
นั่นน่ะ
เขาบอกใช่เขากระดกเอาเลย อันนั้นแม่นจริงๆ
น่ะเจ้าภาพเองก็ดีแต่
น่ะ
ดีแหละเนาะ
หนีน่ะเอง
ก็จะทำไมเรา
เอาสักแก้วมาก็ได้เอาสักแก้ว
เอาเพียวๆเลยนี่
จ้ะ
คือเพี้ยวอย่าไปใส่น้ำแข็งนะ
เออ
ไหนว่ารางวัลไม่ต้องห่วง
เอากับถูกต้องเลย
ก็ถูกต้องไงโน่นนั่น
โอ้มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
อุ้ย อุ้ยชื่อแม่อะไรเนี่ยนะเดี๋ยวก่อนพี่พัชจะเพิ่ง
เอา
ไปแม่ผู้ช่วยเลย
โอ้ยโอ้ยเองจะเอาทั้งเงาะนี่เว้ยเงาะเท่าแล้วเงาะจะหาไหนได้ด้วย
แม่ โอ้ย เอากระแกไปเถอะถ้าไม่เอาเดี๋ยวคิดว่าลูกห้ลานจงหอง
โอ ย โอ้ยแม่คุณหัวชื่ออะไรนี่
แม่ปลาย
ไทย
แม่ของผู้ช่วยเนี่ยละเด้นี่
โอ้ยขนาดแม่ไม่ได้เป็นผู้ช่วยแม่ไม่มีเงินเดือนมากเท่าผู้ช่วยแม่ก็ยังให้ตั้ง100 นึงเนาะ
โอ้
โอ้ยแม่
มี เขาให้อยู่ลูกก็ให้แกก็มีเงินเดือน
ฝากแม่ กลับมาแต่นอกเขาก็ให้อยู่เสียงว่า
แกให้เองเท่าไรเองก็เอาไปเถอะเพราะว่าเองไม่มีเงินเดือนคือแก
เงินเดือนอะไร
เงินเดือนคนเฒ่านี่แหละ เดี๋ยว
เดี๋ยวยอมให้แกนะให้แก นะย่าไม่ต้องห่วงจริงๆไง
ขอบคุณเด้อมาละ อีที่นี่มึงอยู่กันนี่นะมึงห้ามไปไหนนะ ไอ้แก้วเนี่ยมึงอยู่นี่ มึงอย่าไปไหนสินี่
แกพูดตะไคร่
กาแก้ว
ทำไมมันจะรู้เรื่อง
ทำไมมันกินไม่รู้เรื่องล่ะ
ทำไมมันจะรู้
ก็มันมีหู ก็มันมีหู ถือไว้กี่บอกกี่รีบบอกเจ้าที่เจ้าทางดอกเดี๋ยวกี่หาว่าหมอเพลงอะไรมากินเหล้าบนเวทีมันไม่เม่นอย่างนั้น เด้อพ่อเฒ่าหลวงคงเด้อพ่อเฒ่าขุนดานแม่เฒ่าอำ ตลอดตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้เด้อเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าน้ำเจ้าบึงมากินเหล้ากินยากับลูกกับหลานเด้อแล้วก็โดนบันดาลให้หมอเพลงว่าทางไหนก็ขอให้ดีว่าไปทางไหนก็ขอให้สนุกสนานได้รางวีรางวัลมาผมหมอเพลงผู้ชายคนไหนกินเหล้ากินยาก็ขอให้มันแข็งเรี่ยวแข็งแรงหูแจ้งตาใสกินเข้าไปกวงไหนก็ขอให้แข็งเรี่ยวแข็งแรงแข็งโจโดเจเดจกดกดักดัก ถ้าเป็นผู้หญิงคนไหนกินเหล้ากินยาก็มันแข็งอ่อนขาอ่อนลุกปเปปเปทารุทาลุยลงรอดอยู่บนเวทีทีเดียวอมปรุปรุอมปรุปรุทะลุวางขา
ทะลุปัญญา
อมปรุปรุทะลุปัญญาคิดได้ไหลมาเอเฮียยาสาธุ มา กิน เด้อพ่อเฒ่าเอ้ยตรงนี้เด้อ
เขาอำพอเรา
มาเราบอกเจ้าที่เจ้าทางอีที่นี่ก็สนุกสนานเลยอ้าวเสสัง
โอ้ พ่อเฒ่าเงาะยังไม่ทันลงศาลเลยกำลังก้มแก้มมันมาเสสัง
ยกตั้งแต่บอก ดื้อคือ อยู่นี่นะ
บอกมาแล้วนี่
บอกมาแล้วมันรู้เรื่องเพราะมันมีหู
โอ้ ยังอะไรตกลงวันนี้ผู้ช่วยฉลาดก็หาเพลงมาถวายไม่ทออำอยู่ใน ดอกนาไม่ทออำเอ้ยพอคุณดานเอ้ยก็ให้มารับฟังสา
ขอทิชชู่บ เอามาสองแผ่นเลย
อาเบียบโทรมา
คือลูกสาวลูกชายนะ
โทรมาทำไม
ถามว่าจะกลับกี่โมง
เขาได้ เดินทางกลับมาเลยอย่าได้ฟังสันว่าไปละเนอฟังเสิ
โว้ย บ่ายกว่าหนูเลย เวะเขาโซฟาดาหนู
น วันนี้ก็หามาว่าเพลงอันนั้นจะเร่งอันนี้จะรักให้ครอบครัวผู้ช่วยฉลาดร่ำรวยสุขเจริญ รวยสุขเจริญแล้วไม่ใช่เอ้ยจะหาว จะ เรอภาษียังรักสักไม่รักคลักรักใสมาให้รางวัล100คุณแม่ไผ่ให้คุณพระสงฆ์มาอยู่รักษา
ไผ่เนาะ
ไผ่เนาะ
นี่นะ
ใบไผ่ ให้คุณแม่ไผ่ แข็งแรงดีตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึงปีหน้าอายุอานามแม่ไผ่อย่างได้น้อยสัก100 ปี เนอ
ดอนเนอสักร้อย ปีเนอ
จ้า
วันนี้ผู้ช่วยฉลาดหรือว่าลุงห้วย
จ้า
ในบนบ้านตะปูเอาไว้ก็สมใจ ว่าอยู่เสมอ ลูกชายลูกสาวไปหลายปีแน่ไม่เป็นพี่เนื้องพี่น้อง
ชัยยาชัยชั
คนเราหยุดทั้งพุทธทั้งธรรมถือประจำทั้งลาวทั้งไทยไม่ว่าไม่ไผ่จะคิดอะไรอย่าขาดอย่าขืนทั้งเงินทั้งทอง
ย
เคินทั้งเงินทั้งทองเอากำเนิดเกิดเป็นไทยก็ไม่คิดทางฉันนะ และทั้งเธอ และทั้งเธอมาคุยกันเสียจนรู้สารดักปลายังรู้ใส่ทุกสิ่งบนบานเอาไว้สมใจหาเพลงมาเล่นให้ตะปูย่อมรู้ซึ้ง
จ้า
เพลงก็มาเล่นนะกันหลายพันน่ะไม่ใช่เขาหามาแค่1,000ตัวคนเฒ่าแถวนี้ถ้าแม่นคนไหนอยู่อายุถึง100 ปีหรือว่าอยู่นานๆเงินเดือนได้ 1,000ถ้าไม่ถึง80ไม่ถึง90เขาไม่ให้เป็นพันดอกนะ
โอ้ เองที่ได้พอ600ไหม
มึงอย่าไปคิดเลยว่าจะได้พอ600ไหม ถ้าเอาแค่นี้แป๊บปะ กี่อยู่ถึงได้รับเงินเดือนไหม
สารพัดเป็นเลยเหรอพี่บัส
แต่ปันนี้มึงก็ยังกินแต่ยาอยู่
กินยาหัวเท่านี้แล้ว
แม่ไผ่อายุเท่าไรแล้ว นะ ได้1,000ยัง
ยัง
น่ะ
เดี๋ยวที่นี่รุ่งจิตไหวครูแล้วบอกว่าเท่าลงคงแล้วฉันจะร้องเพลงสมมุติให้แกเป็นลูกให้ฉันเป็นแม่เรียกแม่สิลูก
ยาย
แม่
ยาย
อะไรยายบอกว่าแม่
ยัก
ร้องเพลงมอบให้คุณแม่ทุกๆแม
แม่ สลัดส่ลัด
แม่ไพแล้วก็แม่ทุกแม่แหละที่ลูกไม่รู้จักชื่อแล้วก็ที่นั่งละมอกละมอนอยู่นี่นี่แม่มาแต่อุด
แม่มาแต่อุดร
ร แม่มาแต่อุดรบ่ต้องตบรางวัลก็ได้แต่คนหนองอ้อต้องตบเด้อ มอบให้ไหนเราคนตีกลองเอง
มาตีใกล้ๆนี่มา
มาตีใกล้ๆนี่มันจะได้เข้ากัน
น่ะ เชิง พอให้เอากองมาตีใกล้ๆเชิงเหนียนกันแล้วล่ะ
เหนิยนอะไร
เหนียน เหนียน เหนียนก็เหนียน
ชื่ออะไรคนตีชื่ออะไร แข็ง
ฉลอง
ชะเละ
ฉลองไม่ใช่เฉลง
ตาแข็งเลยยังฉลอง ถ้าไม่แข็งไม่ฉลอง มาพี่แข็งเอ้ยก็มาใกล้ๆมาพี่แข็งของน้องพี่น้ำแข็งใส พี่น้ำแข็งโหลด
ฉลองฉลอง
สลองพี่
พี่ชาย ยายฉลาด
พี่ชายพี่ชายพี่
เป็นพี่ชาย
โอ้แม่นี้ โอ้ทำไมลุงทำไมแกคือเป็นหนุ่มกว่าล่ะ
ไอ้ยะ
แม่นนี่แม่นนี่ น้องหรือพี่
พี่ชายอ้าว
ใช่ฉลาด
พี่
ไอ้ยะ
ลูกไม่ไป
ลูกแม่ไผ่ลูกชายแม่ไผ่ แกเจ้าของรถซาเล้งใช่ไหม ตอน รถซาเล้งใครตอนกลับฉันจะขอขึ้นไปลง
ของเจ้าภาพนี่ล่ะ มึงกี่ไว้ใจอยู่นี้ขนาดเก้าอี้ยังเท่
เก้าอี้มันไม่รู้ถ่วงนักเบาฉันรู้ถ่วง
โอ้
อ่านพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า ยากหา ไหน
โอ้เข่ากันคืบเลยเนาะ
นั่นเห็นไหมล่ะบอกแล้วมันไกลกันมันบอกเข่า มานี่มานี่ เอาพี่พัดตบมือให้แกดูไว้ พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้รวมแผ่นฟ้า
มายืนไหมเออน่ะได้หรอก
มหา นาทีพระคุณแม่
เออนั่นล่ะ
มี มากเสียยิ่งกว่า ตอนแม่ อุ้มท้องแสนทรมา เมื่อลูกเกิดมาแม
โทรบอกอาเบียบเด้อ่
แส
โทรบอกอาเบียบเด้อ
นยินด
ลุงบุญแกรอ
ี
ลุงบุญแกรอ แกจะถามว่ากลับกี่โมง
ก็มันเพิ่งจะได้ลิ้น
ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่
โอ้ ว่าพูดก็พูดเถอะไปอย่าว่าพูดมากเลย เห็นกองแบบนี้แล้วคิดเห็นเขาเลือกเจ้าอาวาสบ้านฉัน เจ้าอาวาสองค์แรกตายพอองค์แรกตายเขาก็คิดตั้งเจ้าอาวาสองค์ใหม่แต่ว่ามีแต่พระหนุ่มๆแต่ว่าบวชนานคือกันทุกองค์เลยมีอยู่ 4-5 องค์ทีนี้เขากี่เลือกองค์หนึ่งก็เสียดายองค์หนึ่งก็เลยให้ทดสอบว่าองค์ไหนกี่ใจแน่องค์ไหนกี่มีสมาธิและองค์ไหนที่กี่ตัดกิเลสได้กี่เลือกองค์นั้น เขาก็เลยให้พระนั่งคัตมาธิเรียงกัน5 องค์แล้วก็ซื้อโทนดินน่ะมาวางไว้ เอาซื้อโทนดินแล้วเอาหนากองนี่วางไว้บนตักทุกคนทุกคน ที่นี่เราก็ไปจ้างแดนเซอร์ที่พิตตี้ที่มันนุ่งโปโปมาเต้นยั่ว พอเต้นยั่ว องค์ไหนไม่ทนก็เดี๋ยวองค์นี้ก็ดีดปึ้ง มันดีดกองดังปึ้ง องค์นี้ก็ปุ้งองค์นี้ก็ปุ้งมี